พรรครวมไทยสร้างชาติถ้าจะสนับสนุนรัฐบาลเพื่อไทย พรรครวมไทยสร้างชาติต้องได้กระทรวงพลังงาน พรรครวมไทยสร้างชาติถ้าจะสนับสนุนรัฐบาลเพื่อไทย พรรครวมไทยสร้างชาติ ต้องได้กระทรวงพลังงาน กระทรวงพลังงานนั้นมันเป็นกระทรวงที่ไม่มีงบประมาณนะครับมีงบประมาณอยู่ไม่กี่พันล้านแต่มันมีอำนาจในการกำหนดความเป็นไป ของการใช้พลังงานในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟฟ้า เรื่องแก๊ส เอาแค่สองเรื่องนี้แหละครับ เรื่องไฟฟ้ากับเรื่องแก๊สนี่ประชาชนทุกคนในประเทศนี้นี่ จะต้องใช้นะ นี่นั่งพูดคุย กับท่านทั้งหลายนี่ ก็ใช้ไฟ เปิดไฟบ้าง เปิดเครื่องปรับอากาศบ้างนี่ใช้ไฟนะพี่น้องออกจากบ้าน ถอดปลั๊กตู้เย็นไม่ได้นะเพราะ อาหารที่แช่ไว้ในตู้เย็นนี่มันจะเสีย <laughs> ไปทำงานนอกบ้านยังต้องจ่ายเงิน ค่าไฟฟ้า เข้ามาบ้านกลับมาตอนมืดเปิดไฟ นี่เสียเงินแล้ว ตอนนี้ค่าไฟก็เกือบ5 บาทแล้วครับหน่วยกิตหนึ่ง แล้วยังไม่มีท่าทีว่าจะลดลงเลย แก๊สเหมือนกัน ผมนั่งแท็กซี่คุยเรื่องแก๊สเขาบอกว่าแย่ ตอนยุคสมัยอภิสิทธิ์ยุคยิ่งลักษณ์เนี่ยยังพอทำมาหากินได้เพราะแก๊สราคาถูกแก๊สถูกควบคุมไว้ พอมาถึงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ปล่อยให้แก๊สลอยตัวจากกิโลกรัมละที่ควบคุมไว้ไม่ให้เกิน10 บาททะยานขึ้นไปตอนนี้ ฟาดไปจะ20 บาทแล้ว ท่านทั้งหลายครับ มันเป็นเรื่องที่ถูก กดทับถูกเอาเปรียบ ของพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดดังนั้นกระทรวงพลังงานมันจึงเป็นกระทรวงที่ทำมาหากินของนักการเมืองที่ มีความตั้งหลักตั้งใจที่จะปล้น ประชาชนปล้นเงินออกจากกระเป๋าประชาชน นี่คือกระทรวงพลังงาน แต่เมื่อมีพรรคร่วมที่เขาจะเข้ามานี่ก็คือพรรคประยุทธ์นะพรรครวมไทยสร้างชาติ เขายืนยัน ว่าเขาต้อง ได้กระทรวงพลังงานมากำกับดูแลและไอ้คนที่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็ลูกน้องพลเอกประยุทธ์นั่นแหละ ก็ไอ้สุพัฒนพงษ์เนี่ยเป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรครวมไทยสร้างชาติและก็จะไปนั่ง เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานต่อ เพราะตอนนี้ก็เป็นอยู่ แล้วไอ้ที่พรรคเพื่อไทยพยายามโฆษณาว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลจะลดราคาไฟฟ้าลดราคาน้ำมันทันทีผมบอกว่าฝัน ก็คุณไม่ได้ดูแลกำกับกระทรวงพลังงานคุณจะไปลดยังไง ดีที่สุดก็ ชะลอการขึ้นค่าไฟหรือคนที่ใช้ไฟไม่เกิน100หน่วยต่อเดือน200หน่วยต่อเดือน ไฟ5แอมป์ ก็เหมือนลดเท่าที่ผ่านมาละครับลดไม่จริงไม่จังลดลงมา10สตางค์5สตางค์8สตางค์ มันไม่เหมือนที่พรรคก้าวไกล เขาเสนอ พรรคก้าวไกลเขาเสนอว่าต้องลด ราคาค่าไฟลงหน่วยละ70สตางค์ทันที ยกเลิกสัญญาเกี่ยวกับการขายไฟยกเลิกสัญญาเกี่ยวกับการผูกขาดการขายก๊าซนี่ก้าวไกล มันก็กระทบกระเทือนพวกเจ้าสัวพลังงาน เหมือนกรณีพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าต้องลดราคาค่าไฟบ้านลง เหลือไม่เกิน3 บาท 50 สตางค์ต่อหน่วย เห็นไหมครับแต่เพื่อไทยไม่มีบอกว่าจะลดเท่าไหร่ จะลดยังไง นี่ผมเนี่ยเสนอเลยนะ ผมอยากให้พรรคพลังประชารัฐ ซึ่งจะเข้ามาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย เขามีนโยบายในการลดราคาค่าไฟฟ้าลงเหลือค่าไฟฟ้าบ้านเนี่ยเท่ากับเวียดนามก็คือ2 บาท 60 สตางค์ ค่าไฟธุรกิจค่าไฟอุตสาหกรรมลดลงเหลือหน่วยละไม่เกิน2 บาท 70 สตางค์ ใกล้เคียงกับราคาไฟฟ้าของเวียดนาม นี่ยกกระทรวงพลังงานให้พรรคพลังประชารัฐดูแลเลยสิครับ ทำไมจะต้องไปให้รวมไทยสร้างชาติ ที่ไม่มีนโยบายในการลดราคาพลังงานเลย พลังประชารัฐ2 บาท 60 สตางค์ต่อหน่วย เท่ากับเวียดนาม ค่าไฟอุตสาหกรรม ค่าไฟธุรกิจ2 บาท 70 สตางค์ต่อหน่วย ลดราคาน้ำมันลงพรรคพลังประชารัฐประกาศลดราคาน้ำมันเบนซินลงลิตรละ18 บาท ลิตรหนึ่งลดลง18 บาท ราคาน้ำมันดีเซล ลิตรหนึ่งลดลง6 บาท ทำไมไม่ยก กระทรวงพลังงาน ให้ พรรคพลังประชารัฐดูแล นี่เห็นไหมครับ แต่รวมไทยสร้างชาติที่ยังเจรจากันไม่จบไง เจรจากันไม่ได้คือเขาไม่ยอม เขาต้องการจะดูแลกระทรวงพลังงานต่อ เขามี36เสียงเขาได้รัฐมนตรีอย่างน้อย4กระทรวงเป็นรัฐมนตรีว่าการ2กระทรวงรัฐมนตรีช่วย2หนึ่งในรัฐมนตรีว่าการพลังพรรครวมไทยสร้างชาติต้องการก็คือ กระทรวงพลังงาน นะนี่คือสาเหตุที่ คุณภูมิธรรมเวชยชัยยังประกาศว่า เสียงของพรรคเพื่อไทยที่ได้คือ278เสียง นี่ประกาศแค่นี้นะ เพราะ ของรวมไทยสร้างชาติเจรจากันไม่จบ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีกครับ มันเกิดการแย่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกัน ระหว่างอดีตเลขาธิการพรรค พลังประชารัฐ ซึ่งท่านก็ไม่ได้บอกโดยตรงแต่ลูกน้องท่านพูดเต็มไปหมดเลยว่า นายไม่อยากเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังอีกแล้วเพราะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่มันจะมาจากพรรคเพื่อไทย ไม่ต้องการจะไปเป็นไก่รองบ่อนให้กับพรรคเพื่อไทย ดังนั้นคุณสันติพร้อมพัฒน์จึงอยากจะเป็นรัฐมนตรีว่าการ และอยากจะทำงานเกี่ยวกับการดูแลทรัพยากรธรรมชาติดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม ท่านทั้งหลายครับ พลังประชารัฐมีอยู่40อย่างน้อยก็ต้องได้5กระทรวง5ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการ3รัฐมนตรี ช่วย2ดังนั้นเขาต้องการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คุณวราวุฒิศิลปอาชาจากพรรคชาติไทยพัฒนาก็ไม่ยอมสิครับ พอนั่งมาแล้ว4 ปีรู้แล้วชอบแล้วชอบกระทรวงนี้แล้วท่านทั้งหลายไม่ยอม คุณวราวุฒิจึงบอกว่าไม่เอาตามนโยบายที่นายเศรษฐาทวีสิน ประกาศว่า รัฐบาลของพรรคเพื่อไทย จะโละ โควต้ากระทรวงเดิมของรัฐบาลประยุทธ์ จะไม่มี ทุกคนจะเคลียร์กระทรวงกันใหม่หมด เอากระทรวงมากอง แล้วก็ทำ ตามนโยบายพรรคไหนมีนโยบายอย่างไรก็ดูแลกระทรวงนั้น ท่านทั้งหลาย พรรคร่วมเขาไม่เอาแบบนี้ผมบอกไง ชาติไทยพัฒนาเขาต้องการได้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวราวุธต้องการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนี้ต่อ รวมไทยสร้างชาติต้องการจะได้กระทรวงพลังงานส่วนพลังประชารัฐ เขาต้องการได้ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง ขอประทานอภัยนะ เขาต้องการได้รองนายกรัฐมนตรี ที่กำกับดูแล งานด้านความมั่นคงทั้งหมด เป็นตำแหน่งที่คล้าย นายสุเทพเทือกสุบรรณเป็นนะครับ และก็เป็นตำแหน่งที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เป็น ก่อนที่จะถูกพลเอกประยุทธ์ ปรับ ให้เป็นรองนายกรัฐมนตรีแขวนให้ดูแลเฉพาะเรื่องน้ำเรื่องความมั่นคงทั้งหมด โอนย้ายมาที่ประยุทธ์จันทร์โอชา